สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรปักหลัก10ล่าง แบบตัวเดียว ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไปชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามกันครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ซึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นผลคำนวณที่ทำได้ในงวดที่4นะครับ สูตรนี้ครับคำนวณย้อนหลังออกมาได้เลข2เด่นตัวเดียวนะครับเลขที่ออกคือ28นะครับ สำหรับท่านที่สนใจเนาะเราก็มาดูวิธีคิดสูตรนี้กันครับงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นงวดที่ออก89ครับ งวดแรกครับสูตรนี้ได้เลข8นะครับเด่นหลัก10ล่างตัวเดียวนะครับ ในงวดแรกครับ ที่สูตรเริ่มเข้าคืองวดที่ออก89ครับเลข8เข้าที่หลัก10นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเด่น10ล่างตัวเดียวนะครับ งวดต่อมาครับได้ที่2ครับเด่นที่หลัก10ครับ เลขที่ออกคือ21ครับเลข2เข้าที่หลัก10นะครับถูกเป็น2งวดครับ งวดต่อมานะครับ ในงวดที่3นะครับสูตรนี้ได้ที่4ครับเข้าที่หลัก10ล่างนะถูกเป็น3งวดครับ ถัดมานะครับงวดที่4นะครับ ทำได้เลข2นะเด่นที่หลัก10ล่างครับเลขที่ออกคือ28นะครับ ก็ถูกเป็น4งวดติดนะครับ วิธีคิดนะครับสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวสูตรนี้นะครับท่านที่สนใจเราก็มาดูกันครับ ซึ่งผมจะคำนวณ ย้อนหลังให้ดูกันตั้งแต่ในงวดที่สูตรเริ่มเดินนะครับ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวสูตรนี้ครับ ซึ่งใช้ตำหลักแสนนะบวกกัน1ครั้งครับหลักพันบวกกัน1ครั้ง10ล่างบวก1ครั้งหน่วยล่างบวกกัน3ครั้ง บวกด้วย9คงที่ครับ นำ5บวก8ครับ13 13บวก3เป็น16บวก3 19 19บวก9คงที่ครับ28ครับใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ครับ เด่น10ล่างในงวดแรกนะครับเด่นที่เลข8ตัวเดียวนะครับงวดแรกครับที่ออกจาก31นะครับเลขออกคือ89ครับ เลข8เข้าที่หลัก10ล่างครับงวดแรกที่สู่เริ่มเดินนะครับคืองวดที่ออก89นั่นครับ ก็ต่อมาดูงวดที่2ในงวดที่2ครับสูตรนี้คำนวณออกมาได้เลข2ครับ งวดที่2เลขที่ออกคือ21ครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับสำหรับสูตร10ล่างตัวเดียวนะครับนำตำแหน่งหลักแสนบน1ครั้งหลักพันบน1ครั้ง10ล่างบน1ครั้งหน่วยล่างบวกกัน3ครั้งแล้วก็บริ9คงที่ครับ ทีนี้เราก็มาลองบวกดูครับนำ4บวก4บวก8บวก7แล้วก็ บวกด้วย9คงที่ครั้งครับ4บวก4เป็น8ครับ8บวก8เป็น16บวก7ครับ23บวก9คงที่32นะครับ เด่นตัวเดียวที่ทำได้คือเลข2ใน งวดที่ออกจะ89ออก21ครับ เลข2เข้าที่ตำหลัก10ล่างครับ ก็ถูกเป็น2งวด นะครับ งวดต่อมานะครับ ในงวดที่3สูตรนี้ครับได้เลข4นะครับเด่น10ล่างครับงวดที่3ได้ที่ออกคือ4 6นะครับทีนี้เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับนำหลักแสนบน1ครั้งหลักพันบวกกัน1ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งหน่วยล่างบวกกัน3ครั้งบวก9คงที่ครับ เรามาลองบวกดูครับ3บวก7บวก2บวก3บวกด้วย9คงที่ครับ3บวก7เป็น10 10บวก2 12 12บวก3 15 15บวก9คงที่ครับ24ครับ ใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ครับ ในงวดที่3ครับ เด่นตัวเดียวที่ทำได้คือเลข4นะครับในงวดที่ออกถ้าจะ2 1เลขที่ออก4 6ครับ เลข4เข้าที่ตำแหน่งหลัก10ครับถูกเป็น3งวดครับ งวดต่อมานะครับงวดที่4นะครับ สถิติสูตรนี้ครับเดิมมา4งวดติดนะครับเข้าที่หลัก10ล่างนะ4งวดติดนะครับ งวดที่4สูตรนี้นะครับทำได้เลข2นะครับดิ่งหลัก10ล่างครับ เลขที่ออกคือ28นะครับทีนี้เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับก็นำหลักแสนนะบวกกัน1ครั้งหลักพันบวก1ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้ง หน่วยล่างบวกกัน3ครั้งครับ แล้วก็บวกด้วย9คงที่ครั้งครับเราก็มาลองบวกดูครับนำ4บวก7ครับ บวก4บวก8แล้วก็บวกด้วย9คงที่ครั้งครับ4บวก7นะครับ เท่ากับ11บวก4 15บวก8 23บวก9 32นะครับ จะใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ครับในงวดที่ 4 ที่ผ่านมานะครับ เด่น10ล่างตัวเดียวที่ทำได้คือเลข2นะครับเด่นตัวเดียวเนาะที่หลัก10เลขที่ออกเราจะ46ออก28ครับ สูตรนี้ก็ยังติดมาอยู่ที่หลัก10ล่างครับก็ถูกเป็น4งวดติดนะครับ นี่คือสูตรใหม่เนาะ ซึ่งในสูตรนี้ที่เห็นก็จะเป็นตัวอย่างนะที่ผมมาคำนวณย้อนหลังให้ดูนะครับนี่คือที่มาที่ไปสำหรับสูตรหลัก10ล่างสูตรนี้เดินมาแล้ว4งวดติดงวดนี้เป็นงวดที่5ครับที่จะมาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเนาะสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวสูตรนี้เราก็มาดูครับ งวดนี้นะครับ หลัก10ล่างนะครับ จะเป็นตัวไหนเนาะ ที่น่าลุ้นนะครับ เราก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดครับสำหรับสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวสูตรนี้นะครับ ซึ่งใช้ตำหลักแสนบวกกัน1ครั้งนะครับมาบวกด้วยหลักพันหลักพันบวกกัน1ครั้งนะครับ10ล่างบวกกัน1ครั้ง นะครับหลักหน่วยล่างบวกกัน3ครั้ง นะครับ แล้วก็บวกด้วย9คงที่ครับ นำ0บวก5เป็น5 5บวก2เป็น7ครับ7บวก4ได้11ครับ11บวก9คงที่ครับ เท่ากับ20เนาะ ใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ครับ เราจะเป็นที่0นะวันนี้นะครับเด่นที่หลัก10ล่างครับ สถิติสูตรนี้ครับก็เข้ามา4งวดติดงวดที่5ครับ คำนวณออกมาได้ที่0นะซึ่งเป็นเลขคู่ครับ ถ้าเราถูกใจสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับถ้าเกิดสูตรเข้า เราก็สามารถที่นำไปคำนวณต่อได้นะครับ นี่คือที่มาที่ไปสำหรับสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวสูตรนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับงวดนี้นะครับ คำนวณออกมาได้ที่0นะครับ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่ก็แคปหน้าจอกันไว้เนาะเราก็สามารถที่นำสูตรนี้นะไปรูดนะ คู่2ตัวล่าง นะถ้าเรายังมั่นใจอยู่นะครับ ถ้าเรานำ0นะ จับคู่ชุด2ตัวล่างก็จะถึงที่10ชุดนะครับ ประมาณนี้นี่คือแนวทางนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับ4งวดแรกที่ผ่านมาเนาะก็เข้าที่หลัก10ล่างมา4งวดติดวันนี้เป็นงวดที่5นะครับ นี่คือความน่าจะเป็นนะครับ หลัก10ล่างงวดนี้นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่5ครับ งวดนี้ครับหลัก10ล่างนะครับเด่นที่เลขคู่ครับ ผลคำนวณที่ได้งวดนี้นะครับ คือเลข0นะครับเด่น10ล่างครับ คิดอย่างไรกับสูตรนี้คอมเมนต์กันได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นตัวอย่างเนาะที่สูตรเดินมา4งวดติดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่5ครับที่มาคำนวณดูกัน ก็จะเป็นงวดแรกที่เราเห็นเนาะ ประมาณนี้ครับหลัก10ล่างงวดนี้ครับที่ทำได้นะครับตัวเดียวคือเลข0นะครับ สำหรับให้ชอบนะสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณสวัสดีครับ